ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ถ้าคนจะรู้เนาะว่าเขาก็สามารถทำกันได้ทุกหมู่บ้าน
อา อา
ทุกชุมชนแม้กระทั่งชุมชนเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหล้าเป็นของตัวเองเนี่ยพ่อก็จะค่อยๆเอามาให้ชิมว่าแบบเอ้ย
ครับ ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
อันนี้จากนิกาตะนะอาโอโมรินะเอากินาว่านะเป็นอย่างนี้ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันก็เกิด
อืม ครับ อา ๆ ๆ
inspiration นะว่าแบบเฮ้ยทำไมบ้านเรา
ครับ ไม่มีแบบนั้นบ้างอา
ไม่มีสิ่งนี้เลย ก็คงจะเจอแต่แบบอ่ะแบรนด์ใหญ่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย
อา อาๆ ๆ ครับ
ซึ่ง
สวัสดีครับ โอซังครับ
สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้บูทของเราอะไรมาบ้างครับ?
เอ่อบูธของเราเป็นคราฟสาโทนะครับ ที่เรายกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็คืออย่างข้าวแล้วก็ผลไม้นะครับ
อือฮึ ครับ
มาทำเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
เช่นพวกสาโทเป็นต้นนะครับอืม
ครับผม ก่อนที่เราจะมาทำอันนี้ คืออยู่ภาคอุตสาหกรรมไหนมาก่อน?
จริง ๆ แล้วอ่ะด้วยความที่อ่ะงานประจำผมทำงานโฆษณาทำงานเกี่ยวกับ
อือฮึ
digital marketing เนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสลาออก
อืม
มีโอกาสลาออกเออแล้วก็มาอยู่บ้านเนาะแล้วก็เรียกว่าไงอ่ะด้วยพื้นที่ที่บ้านเราพอจะมีอยู่เป็นที่ดินมรดกคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ครับ อือ ๆๆ ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
เราก็เลยเห็นโอกาสจากการเกษตรว่าแบบเฮ้ยเกษตรมันก็เป็น
ครับ
asset หนึ่งที่สามารถที่จะต่อยอดเป็นธุรกิจได้อย่างเงี้ยครับอืม
อา ครับ อืม ก็เลย
ใช่
ออกมาเป็นตัวนี้
คือผมได้แรงบันดาลใจมาตอนที่ผมไปเรียนเรื่องการเกษตรที่ญี่ปุ่นด้วยครับไปอยู่กับ
อ๋อครับ เออเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าไปทำอะไรยังไง?
ก็ได้พอพอมาเป็น Young Smart Farmer เนาะสนใจเรื่องการเกษตรเสร็จปุ๊บเราก็ไปเป็น
อาๆๆ ครับ
Young Smart Farmer
อา
พอไปเป็น Young Smart Farmer เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราก็ไปอยู่กับโอโตซังโอกาซัง
อา ครับผม
ครอบครัวเรียกว่า host family แล้วกันเนาะ
อาๆ ๆ ๆ
อ่า ก็พ่อก็ชวนกินเหล้า
ครับ
กินเบียร์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆ
ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ถ้าคนจะรู้เนาะว่าเขาก็สามารถทำกันได้ทุกหมู่บ้าน
อา อา
ทุกชุมชนแม้กระทั่งชุมชนเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหล้าเป็นของตัวเองเนี่ยพ่อก็จะค่อยๆเอามาให้ชิมว่าแบบเอ้ย
ครับ ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
อันนี้จากนิกาตะนะอาโอโมรินะเอากินาว่านะเป็นอย่างนี้ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันก็เกิด
อืม ครับ อา ๆ ๆ
inspiration นะว่าแบบเฮ้ยทำไมบ้านเรา
ครับ ไม่มีแบบนั้นบ้างอา
ไม่มีสิ่งนี้เลย ก็คงจะเจอแต่แบบอ่ะแบรนด์ใหญ่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย
อา อาๆ ๆ ครับ
ซึ่งเราก็มามองว่าถ้าเราเป็นคนไทยแล้วมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติอ่ะ
อืม ครับ อืม
เราจะ represent อะไรวะที่จะแบบ
อา
ของไทยอ่ะนึกออกใช่ไหม
เออใช่ๆ ๆๆ
ดังนั้นพอเรามาเป็น Young Smart Farmer ใช่ไหมพี่
อืม
ก็จะมีเครือข่ายที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
อ่า เราก็มีโอกาสไปขอความรู้
อืม
ไปร่ำไปเรียนกับเขาอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
อืม ก็เลยเกิดมาเป็น product ตัวนี้ ว่าแบบเฮ้ยค้นพบว่าแบบสาโทจริงๆมันอร่อยนี่หว่า
อะฮะ ครับ
เราก็เลยอยากจะเอาสิ่งนั้นนะที่เป็นภูมิปัญญาของไทยอ่ะมายกระดับเพื่อให้มัน
อือๆมายกระดับอา เพิ่มมูลค่าเป็นอ่าเป็น
เป็น เป็นเป็นตัวแทนของคนไทย
อาโอเค
ที่มันจะไประดับโลกได้
ครับผม ขอชิมนิดหนึ่งได้ไหมครับไหน
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
ๆ ก็มาแล้ว
อ่ะ
ตัวแรกที่เราทำออกมาคือรสอะไรครับ?
เออจริง ๆ แล้วเรามีสามสี่รสชาติเลยแต่ว่าตัว
ครับ
prototype เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นตัว original ก่อนเลยอย่างที่คุณลุงคนนั้นสอนมาอ่า
ออริจินัลอาครับ อา ครับ
อันไหน original นะคุณเกศสีเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีปรุงแต่งเข้าไปอ่า
ครับผม
อันนี้เป็น original
อา
อ่า โอเค
ขอชิมออริจินัลก่อน
ค่ะ
อ่า
อื้อฮือ กลิ่นหอม
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น original ที่ทำจากข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
สดชื่น เปรี้ยว
ใช่
กำลังดี
จะเป็นตัวลิ้นจี่ค่ะ
อ่าลิ้นจี่เราก็จะ
ครับอันนี้ลิ้นจี่
add ตัวลิ้นจี่หมักเข้าไปด้วย
อืม กินลิ้นจี่
ครับ
ฉ่ำอร่อย
อืมใช่
ครับแล้วอันนี้
เป็น
ตัวหนึ่งเป็นยูสุ
ส้มยูสุครับ
ครับผม อืม
อ๋อ อร่อยทุกรส
ครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีตัวที่เรา
อืม
collab กันกับสวนป้านุลุงไก่จังหวัดระยองนะบ้านเนี้ยต้องบอกว่าเขาเป็นจักรวาลเลมอน
อา ครับ เลมอน
ซึ่งเขาทำเลมอนทุกอย่างที่เป็นเลมอนเลย
ครับ อือฮึ
อ่า ซึ่งเขาก็แบบมาคุยกับเราว่าแบบเฮ้ยเอาเลมอนเนี่ยมาทำตัวสาโทได้ไหม
ครับ อืม อะฮะ
เออน้องเมย์พี่ขอแก้วชิมหน่อยโอเค อ่า เสร็จปุ๊บก็ออกมาเป็นตัวนี้
ครับ
เอาเลมอนของเขามาทำสาโทได้
อืม
อืม
มีกลิ่นหอมของเลมอนบาง
อืม ซึ่งตัวเลมอนเนี่ยเขาก็จะไม่มีไม่ได้มีความหวานมากนักเนาะเขาก็จะมีความเปรี้ยวมีกลิ่นเปลือกมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
ๆ ครับอือฮึ อืม
ใช่ character ของแต่ละตัวครับ
โอ้
ก็แตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าไม่ว่าผลไม้อะไรที่มันมีความหวานก็สามารถเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หมด
ครับ อือฮึ ครับ อา อาอ๋อ โอเคซึ่งนั่นก็ทำให้เรามองเห็นว่า
อืม
อ่า ศักยภาพของการเกษตรไทยนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา อ่า สู่ภาคธุรกิจเนี้ยต้องปรับตัวหรือว่า develop ความคิดยังไงบ้าง
อืม
อือฮึ
นั่นแหละ
เชิญให้มุมมองของคนดูนิดหนึ่ง
คือสำหรับผมอะผมมองว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรอะหาตัวเองให้เจอก่อนว่า
ครับ
เราชอบอะไร แล้วเรามี
อา
passion กับอะไรเพราะว่าการเกษตรเนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนการทำอย่างอื่นเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็ต้องใช้เวลา
อา อาๆๆใช่
ศึกษาหาความรู้ก่อนเออเพื่อที่จะล้มเหลวได้
ครับผม อา
ยากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบไม่มีความรู้อะ
อะฮะ ครับ
เราก็จะล้มเหลวได้เร็ว พอล้มเหลวเร็วเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกจะเหนื่อยท้อกับมัน
อืม
แล้วเราก็ไม่อยากจะทำแล้ว
เออใช่ๆ
ก็คงจะกลับไปทำงานประจำหรือไม่ก็ไปทำธุรกิจอื่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ย
ประจำของเราต่ออืม อือ ๆ ๆ ครับ
ของภาคการเกษตรอ่ะมันจะโตแน่ๆเพราะว่าวันนี้เรามองถึงศักยภาพผู้สูงอายุเนาะ
อืม ครับ
เขาก็ลดลงลดลงลดลงในการทำการเกษตร
อือๆๆ ๆ
แต่ว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราผมคิดว่า เราควรจะเรียกว่าอะไรฉวยโอกาสหาความรู้เรื่องของเกษตรเยอะๆเนาะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ขาดไม่ได้หรอกเนาะเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆ
อา อืม ครับ
ที่มันเป็น raw material ของอาหารแปรรูปต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาทำเกษตรก็ต้องศึกษาหาความรู้อย่างงาน Farm Expo อย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
อ่างาน Farm Expo นี่ก็เป็นหนึ่งในงานที่ผมก็มาหาความรู้เพิ่มอย่างเช่นสายพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ย
อือๆๆ ครับ
ที่ผมอยากจะ
อาอาอะฮะ
R&D ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยผมก็ไปศึกษากรมการข้าวหรือว่าอะไรที่มันเป็น
ครับ
raw material ต่างๆเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง
อืม
AI เรื่องอะไรที่จะต้องหาความรู้ก็ในงาน Farm Expo อย่างเงี้ยครับก็ฝากไว้ในงานนี้มีองค์ความรู้ดีๆ
ครับผม
connection ดีๆ เยอะครับ
ครับผม แล้วก็ อ่า ถ้าผู้ที่สนใจครับ ผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์ของเราอยากจะ อ่า ลอง ลองทานเนาะ ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ?
ก็มี IG ครับ Mr. Sato Craft นะฮะ แล้วก็ Line Official at แล้วก็ MRSATO ครับ Mr.
อือฮึ
Sato เลย
โอเคครับฝากแบรนด์
ใช่
อ่า MR.SATO ไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ